สวัสดีค่ะทุกคน คดีวันนี้เกิดขึ้นที่อังกฤษ ไปที่เมืองโคเซสเตอร์ ที่นี่มีประชากรประมาณ 200,000 กว่าคน เมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆที่น่ารักน่าอยู่ แต่ทุกอย่างได้เปลี่ยนไป ในช่วงเช้ามืดของวันเสาร์ที่ 29 มีนาคม ปี 2014 บนพื้นหญ้ามีร่างของชายคนหนึ่งนอนแน่นิ่งอยู่ ร่างของเขาเต็มไปด้วยเลือด มีคนโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ในเวลาตี 5:45 นาที ผลการชันสูตรยืนยันว่าร่างที่พบนี้คือจิมแฮตฟิลด์ เขาถูกทำร้ายด้วยมีดมากกว่า 100 ครั้ง มันเป็นภาพที่น่าสยดสยองมากสำหรับผู้พบเห็นและเจ้าหน้าที่ เขาเสียชีวิตในอีก 45 นาทีต่อมา จิมมีอายุ 33 ปี เขาเป็นพ่อของลูกสี่คน จิมเป็นคนที่อารมณ์ดี เขาตลก เขาใช้ชีวิตทุกวันอย่างมีความสุข แม้ว่าจิมจะเจอเรื่องแย่ๆในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อ 4 ปีก่อน คือในปี 2012 ทำให้จิมได้รับบาดเจ็บที่สมองอย่างรุนแรง เขามีปัญหาด้านความจำและด้านการเคลื่อนไหว สิ่งนี้ได้ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของจิมเป็นอย่างมาก แต่จิมก็สามารถปรับตัวกับความพิการของตัวเองได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ให้สัมภาษณ์ในภายหลังจากพบศพของจิมว่า ทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งค้นหาแรงจูงใจในการฆาตกรรมครั้งนี้ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งหาพยานที่อาจจะเห็นเหตุการณ์การฆาตกรรมในครั้งนี้ จากการตรวจเช็คภาพจากกล้องวงจรปิดในวันที่ 29 มีนาคม จิมได้เดินออกจากบ้านพักไปที่บาร์เพื่อพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆของเขา แต่ในวันนั้นบาร์ปิด เขาเลยเดินไปบาร์อีกแห่งหนึ่งเพียงคนเดียว บาร์แห่งนั้นค่อนข้างสงบ หลังจากนั้นจิมได้เดินออกจากบาร์แห่งนั้นในเวลาเที่ยงคืน เขาเดินผ่านสวนสาธารณะซึ่งมันเป็นเส้นทางลัดสำหรับจิม มีพยานเห็นจิมไม่นานก่อนที่เขาจะเสียชีวิตในเวลาตี 1 พยานคนนั้นเห็นจิมนอนอยู่บนพื้น เขาจึงถามจิมว่าเป็นอะไรไหม เขาได้บอกจิมให้กลับบ้านอย่างปลอดภัย และนั่นคือเวลาประมาณตี 1ที่มีคนเห็นจิมยังมีชีวิตอยู่ เจ้าหน้าที่ได้ออกแถลงถึงการเสียชีวิตของจิมว่า ผลการชันสูตรจิมมีบาดแผลถูกแทงมากกว่า 102 แผลทั่วร่างกาย ทางเจ้าหน้าที่ขอให้ประชาชนหรือใครก็ตามที่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ได้โปรดออกมาให้เบาะแสหรือข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ เพื่อหาตัวผู้ร้ายในคดีนี้ ภาพจากกล้องวงจรปิด มีผู้คนมากมายเดินผ่านไปมา หลังจากนั้นจิมได้ล้มตัวลงบนพื้นหญ้า เหมือนว่าเขาจะนอนหลับไป จากการตรวจเช็ค จิมเหมือนมีการต่อสู้กับคนร้าย เขาพยายามต่อสู้กับใครก็ตามที่พยายามทำร้ายเขาอยู่ เจ้าหน้าที่ได้ออกค้นหาเบาะแสในพื้นที่โดยรอบ แต่ไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่ในที่เกิดเหตุ ไม่มี DNA ของคนร้ายและไม่พบอาวุธที่ใช้ก่อเหตุ จากการให้สัมภาษณ์ของภรรยาเธอได้บอกว่า จิมมีปัญหาในการเดินเป็นอย่างมากตั้งแต่เขาประสบอุบัติเหตุในปี 2010 คนที่ทำร้ายจิมต้องมีจิตใจที่โหดเหี้ยมมากถึงขนาดทำร้ายคนพิการได้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับจิมทำให้ผู้คนในชุมชนอยู่กันอย่างหวาดกลัว เวลาได้ผ่านไป 3 เดือนก็ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ ในวันที่ 17 มิถุนายน ปี 2014 นักศึกษามหาวิทยาลัยวัย 31 ปี นาฮิม อัลบาเนีย กำลังเดินไปมหาวิทยาลัยในเช้าวันนั้นเวลาประมาณ 10 โมงครึ่ง เธอได้เดินไปตามเส้นทางของลำธาร ซึ่งมันเป็นเส้นทางลัด มีคนมาพบร่างของนาฮิม เธอถูกแทงจนเสียชีวิตเหมือนจิม เธอมาจากประเทศซาอุดีอาระเบีย เธอกำลังเรียนปริญญาเอกที่นี่ พี่ชายของเธอก็เรียนอยู่ที่เดียวกัน ทั้งคู่มาอังกฤษได้ประมาณ 6 เดือน เธอมักจะเดินไปเรียนพร้อมกับพี่ชายเสมอยกเว้นในวันที่เกิดเหตุ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ไม่มีหลักฐานอะไรทิ้งไว้ให้เจ้าหน้าที่เลย ไม่พบ DNA ของคนร้ายและอาวุธที่ใช้ก่อเหตุ มีพยานเห็นคนร้ายในเช้าวันนั้นเวลาประมาณ 10:20 นาที ผู้ต้องสงสัยเขาสวมแจ็คเก็ตที่มีลักษณะเหมือนในรูปนี้ เขายังดูเป็นวัยรุ่นอยู่ เขามีผมสีเข้มหนาแต่ค่อนข้างสั้น รูปร่างของเขาปกติ เขามีผิวสีแทนและดูเหมือนเขาจะสวมใส่แว่นตา การทำร้ายนาฮิมเหมือนกับจิม เธอถูกฆาตกรรมจากจุดที่จิมถูกทำร้ายเพียง 2 ไมล์เท่านั้น เจ้าหน้าที่ได้บอกว่าเหยื่อทั้งสองรายน่าจะถูกทำร้ายโดยฆาตกรคนเดียวกัน มีผู้ต้องสงสัยหลายรายถูกนำตัวมาสอบสวน แต่พวกเขาก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสองคดีนี้ ในเดือนพฤษภาคม ปี 2015 เกือบ1 ปีหลังจากที่นาฮิมถูกฆาตกรรม หญิงคนหนึ่งได้นำสุนัขออกมาเดินเล่น เธอเห็นชายวัยรุ่นคนหนึ่ง เขาสวมใส่เสื้อแจ็คเก็ตเหมือนที่เจ้าหน้าที่เคยออกข่าว เขายืนอยู่บนสะพานใกล้กับลำธารที่นาฮิมถูกฆาตกรรม มิเชลคือชื่อของหญิงที่พาสุนัขออกไปเดินเล่น เมื่อเธอเห็นชายวัยรุ่นคนนั้น สิ่งแรกที่เธอคิดคือ เด็กผู้ชายคนนี้เขาดูลึกลับและน่ากลัวมาก สถานที่ที่เธอพาสุนัขออกมาเดินเล่น เคยเป็นสถานที่ที่นาฮิมถูกฆาตกรรม และนาฮิมถูกฆาตกรรมในตอนเช้า เป็นเวลาเดียวกับที่เธอพาสุนัขออกมาเดินเล่น เมื่อเธอคิดได้ดังนั้น เธอจึงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงชายคนนั้นไม่ได้อยู่บนสะพานแล้ว มิเชลเข้าใกล้ฆาตกรมาก หรือเธออาจจะเป็นเหยื่อรายต่อไป และจากคำบอกเล่าของมิเชล ลักษณะของชายต้องสงสัยได้นำเจ้าหน้าที่ไปสู่ เจมส์เวเทอร์ เขามีอายุเพียง 15 ปีเท่านั้น ตอนเจ้าหน้าที่พบและขอค้นตัวเขา เจ้าหน้าที่พบถุงมือยางและมีดในกระเป๋าของเจมส์ เขาถูกนำตัวมาสอบสวนทันที และเจ้าหน้าที่ไม่ต้องสอบถามอะไรมาก เจมส์ให้การรับสารภาพว่าเขานั้นเป็นคนฆาตกรรมจิมและนาฮิมเอง เจมส์บอกว่าในคืนนั้นเขาเห็นจิมนอนหลับอยู่บนพื้นหญ้า เขาจึงเดินเข้าไปทำร้ายจิม ก่อนที่เขาจะลงมือมีเสียงพูดขึ้นมาในหัวของเขาว่า คุณต้องเสียสละตัวเอง คุณต้องทำ และเสียงนั้นก็หัวเราะเสียงดังๆขึ้นเรื่อยๆ เจมส์ปฏิเสธเรื่องการฆาตกรรม เขาบอกว่าเสียงในหัวเป็นคนทำไม่ใช่เขา ส่วนกรณีของนาฮิม เจมส์บอกว่าเขาจำเหตุการณ์ในวันนั้นไม่ได้เลย เขารู้สึกปวดหัวมากและเสียงในหัวได้สั่งให้เขาเดินออกไปข้างนอก หลังจากนั้นเขาก็จำอะไรไม่ได้เลย เจมส์เกิดในปี 1998 ขณะก่อเหตุเขามีอายุเพียง 15 ปีเท่านั้น เขาเกิดและโตที่เมืองนี้ เขามีวัยเด็กปกติเหมือนเด็กทั่วไป เจมส์ไม่ชอบฆ่าสัตว์ เพื่อนๆบอกว่าเจมส์เป็นคนดูสุภาพอ่อนโยน เขาเป็นมิตรและมีน้ำใจ แต่เขาค่อนข้างจะเก็บตัวและไม่ค่อยพูด เจมส์จะถูกรังแกและล้อเลียนในโรงเรียนบ่อยๆ เพื่อนๆชอบล้อเขาว่าเด็กหูใหญ่ ในตอนที่ยังเล็กคุณยายที่สนิทและเลี้ยงเจมส์มาได้จากเขาไป สิ่งนี้ส่งผลกระทบทางจิตใจต่อเขามากในช่วงนั้น เจมส์บอกว่ามีเสียงมากมายในหัวของเขาหลังจากที่เขาถูกล้อและยายได้เสียชีวิต ทำให้เจมส์กลายเป็นเด็กเงียบขรึมและไม่ค่อยพูด เจมส์เริ่มบอกกับเพื่อนๆว่า เขามีความฝันอยากเป็นฆาตกรต่อเนื่อง ไม่กี่เดือนก่อนก่อเหตุกับจิม เจมส์บุกเข้าไปปล้นร้านมีดเพื่อใช้ก่อเหตุ พ่อแม่ของเจมส์ไม่รู้เลยว่าช่วงที่พวกเขากำลังนอนหลับ เจมส์ได้แอบออกจากบ้านเพื่อไปทำร้ายจิม อุปกรณ์ที่ใช้ก่อเหตุ เจมส์ได้นำไปทิ้งในแม่น้ำ เขาถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม2คดี แต่เจมส์ให้การปฏิเสธ เจมส์อ้างว่าเสียงในหัวเป็นคนทำไม่ใช่เขา เขาถูกส่งตัวไปรักษาและประเมินสภาพจิตที่โรงพยาบาล เจมส์ได้รับการวินิจฉัยว่าเขามีอาการของโรคออทิสติก เจมส์ให้การในศาลว่าที่เขาทำลงไปเพราะเขามีอาการป่วยทางจิต เขาไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังทำอะไรลงไป แต่จิตแพทย์ได้ประเมินแล้วว่าเจมส์ไม่มีอาการป่วยทางจิต การพิจารณาคดีในเดือนเมษายนปี 2016 ท่านผู้พิพากษาได้พูดช่วงหนึ่งว่า เป็นคดีที่โหดร้ายมากและฆาตกรก็ไม่ได้รู้สึกสำนึกผิด คดีนี้เจมส์ถูกตัดสินแล้วว่ามีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรม2คดี เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต แต่เจมส์จะมีสิทธิ์ได้รับทัณฑ์บน เมื่อเขาติดคุกไปแล้ว 27 ปี แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน